สนับสนุนโดย Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน
ของดีอีกอย่างที่คาบสมุทรสทิงพระนอกจากของในทะเลแล้วนะครับ ก็ยังมีนี่ครับ ลูกตาลโตนดนะครับ เป็นแหล่งที่มีลูกตาลโตนดมากที่สุดในประเทศไทย แล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมปักหมุดของดีทั่วไทย ไปดูการแปรรูปลูกตาลโตนดเป็นลูกตาลกรอบทำอย่างไรตามผมมาเลยครับ
แม่ๆกลุ่มบ้านพังเทียลูกตาลกรอบตำบลกระดังงาอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลากำลังปอกลูกตาลสดๆด้วยวิธีการง่ายๆครับ
ปอกหัวก่อนค่ะ
อ๋อปอกหัวอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
เอาปลายช้อน เอาปลายช้อน
อ๋อ
แบบนี้
ถูกไหมครับอย่างนี้
ได้
พอจะมาช่วยงานได้ไหม
ปอกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำไปเข้าเครื่องปั่นพอให้เหลวเมื่อได้ที่ก็เทลงหม้อต้มพร้อมใส่เครื่องปรุงสำคัญผงวุ้นน้ำตาลทรายเกลือเล็กน้อยคนให้เข้ากันบนไฟอ่อนๆ 45 นาทีเลยนะครับและที่สำคัญต้องห้ามหยุดพักไม่เช่นนั้นจะติดก้นหม้อครับ
ไปทางเดียวกันนะคะ
อ๋อเวียน
ค่ะ
อ๋อทำไมต้องเวียนทางเดียวครับ
ค่ะค่ะ
เพราะอะไรครับ
ตามสูตรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมันจะได้
อ๋อ
เดือดทั่วค่ะ
เมื่อคนจนสุกแล้วก็เทใส่ถาดวางไว้1คืนให้แห้งหั่นเป็นชิ้นให้กินได้พอดีคำตากแดดไล่ความชื้นจนแห้งใช้ระยะเวลา 3-5 วันครับ
แล้วเอามาตัดเป็นชิ้นนะคะ
ครับเป็นชิ้นก็จะได้อย่างนี้นะ
ตัดมือนะคะ ได้อย่างนี้ค่ะเนี้ยที่เป็นชิ้นค่ะ
อันนี้ตากหรือยัง
ย่างค่ะ
ผมขอชิมได้ไหม
ได้ค่ะได้
ขอชิมนะท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เหลือ
อร่อย
คือมันก็จะเป็นลักษณะของวุ้น
<laughs> ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้ รสชาติของลูกตาลอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าไม่มีแดดเราก็จะใช้ตู้นี้เลยใช่ไหมอบลมร้อน
ใช่ค่ะใช้นู้นเลย ค่ะ
จาก4วันใช้ตู้อบลมร้อนแล้วเหลือเวลาเท่าไหร่
ประมาณ2 วันค่ะ
2 วัน
ผมก็ยังติดใจเมื่อเห็นลูกตาลกรอบอยู่ตรงหน้าก็ขอชิมไม่หยุด
อันนี้เนี่ยพอชิมเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ไม่หวานค่ะหวานน้อยค่ะ
รสชาติเนี่ย ไม่หวานเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้กลิ่นของลูกตาลด้วย
ใช่
ลูกตาลกรอบที่นี่ผลิตกันแทบไม่ทันเพราะออเดอร์จากลูกค้าทั่วไทยแถมยังโกอินเตอร์ส่งออกประเทศเพื่อนบ้านและจีนด้วยทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะชาวบ้านมีรายได้เสริมมาค่ะเนี้ยพวกพี่ๆแม่ๆเขามาใช่ไหมเขาก็มาทุกวันนะคะเพราะว่า เขาอยู่ที่บ้านเขาก็ไม่ได้ รายได้อะไรอะค่ะ
และนี่ก็เป็นของดีอีกอย่างในคาบสมุทรสทิงพระที่ชาวบ้านรู้จักการแปรรูปของที่มีในท้องถิ่นจนเป็นรายได้เลี้ยงดูครอบครัว เฉลิมพลอินทกรถ่ายภาพเตชะวัฒน์สุขรักษ์สนามข่าว7สีรายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ